เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงการเข้าช้างศึกซะแล้วเปิดอันดับโลกหากว่าอิชิอิพาทีมชาติไทยพ่ายทีมชาติอินเดียในครั้งนี้เรียกว่าบาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งมีคิวลงสนามนัดแรกพบกับอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ในวันที่ สี่ มิถุนายนณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม สถานการณ์ปัจจุบันทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลกคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่จุดสามหนึ่ง คะแนนทางนี้หากว่าอิชิอิพาทีมชาติไทยพ่ายอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้จะทำให้ทีมชาติไทยแต้มติดลบ ห้าจุดเก้าเจ็ด คะแนนทันทีซึ่งคะแนนรวมสะสมโลกจะหล่นลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดสามสี่ คะแนนมีโอกาสที่ทางด้านของทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโกและก็ปาเลสไตน์แซงขึ้นนำนะฮะและก็อันดับทีมชาติไทยมีสิทธิ์หล่นอันดับที่ท็อปหนึ่งร้อยไปรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลกในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ไทยของเรานะฮะก็คือว่ามีอันดับ ranking ฟีฟ่าโลกเนี่ยรองรับอยู่เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะครับอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะทีมชาติไทยของเราสู้นะฮะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เติร์กเมนิสถานจัดหญ้าเทียมรับไทยตัดตัว สามสิบ เหลือ ยี่สิบสาม ก่อนจะคัดเอเชียนคัพนะเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งทีมชาติเติร์กเมนิสถานเตรียมจะใช้สนามหญ้าเทียมรับมือไทยศึกคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกพร้อมกับเรียกแข้ง สามสิบ รายเข้าค่ายก่อนที่จะหั่นเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายลุยศึกจริงในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ซึ่งงานนี้ทีมชาติไทยเติร์กเมนิสถานเดินหน้าเตรียมทีมอย่างเข้มข้นนะฮะดวลกับทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม นัดที่ สอง โดยเริ่มต้นเปิดค่ายฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นมาแล้วและก็พร้อมกับเรียกนักเตะเข้ารายงานตัวทั้งหมด สามสิบ คนเพื่อจะปรับแท็กติกและก็แนวทางการเล่นภายใต้การคุมทีมของรอฟฟานเมริดอฟกุนซือในวัย สิบสอง ปีคนใหม่ในครั้งนี้ โดยตามแผนการฝึกซ้อมจะจัดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน จากนั้นจะทำการตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายสำหรับลุยศึกจริงในแมตช์ที่มีความหมายสำหรับการสำคัญต่อการลุ้นการเข้ารอบนะฮะ โดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของช้างศึกในวันที่ สิบ มิถุนายน ในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลเติร์กเมนิสถานเองก็ได้ประกาศยืนยันสนามแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะใช้อัสคาบันสเตเดียมสนามขนาดความจุ สองหมื่น ที่นั่ง ซึ่งก็เป็นสนามหญ้าเทียมต้อนรับทีมชาติไทยในนัดดังกล่าวในครั้งนี้ โดยด้านของฝั่งสถานการณ์ของกรุ๊ป ซี ตอนนี้เองนะฮะไทยนำเป็นจ่าฝูงมีทั้งหมดสามแต้มส่วนเติร์กเมนิสถานยังไม่มีคะแนนจากการลงเล่นนัดแรกในครั้งนี้โดยที่จะต้องเก็บแต้มในบ้านให้ได้หากว่าต้องการโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเจ็ด ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็จะประมาทเติร์กเช่นกันนะฮะเติร์กนี่ก็โหดนะเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับทีมชาติไทยของเราเพราะฉะนั้นการไม่ประมาทเป็นอันสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุนิลเชตรีนะฮะต้องย้อนความทรงจำในการยิงไทยในปี สองพันสิบเก้า จุดไฟอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้ว่าจะโดนอีกไหมเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งสุนิลเชตรีกองหน้าทีมชาติอินเดียในวัย สี่สิบ ปีเปิดเผยความทรงจำยิงไทยศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า คือแรงบันดาลใจก่อนที่เกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์วันที่ สี่ มิถุนายนที่ถึงนี้จะเริ่มกันแล้วโดยกันนี้ด้านของทางฝั่งสุนิลเชตรีนะผมกองหน้าของระดับตำนานของทีมชาติอินเดีย วัย สี่สิบ ปีซึ่งก็มีชื่อติดทีมชุดอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติไทยวันที่ สี่ มิถุนายนได้เปิดเผยถึงความทรงจำอันมีความหมายจากเกมในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่เคยพาทีมอินเดียเอาชนะไทยไป สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งก็เป็นชัยชนะครั้งแรกของอินเดียเหนือไทยในรอบ ห้าสิบห้า ปีในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียโดยเชตรีได้กล่าวถึงเกมในวันนั้นบอกว่านั่นเป็นเวลานานมากแล้วสิ่งที่ผมจำได้เกี่ยวกับเกมนั้นก็คือทีมนั้นยอดเยี่ยมมากอานิรุทธาปาสุดยอดมากอุตันตันสิงห์คูมันก็เช่นกันการป้องกันก็สุดยอดอาซิเกคูรุนิยันลงเล่นให้กับทางด้านของเราเป็นตัวจริง ผมและเขาเนี่ยก็เล่นกันได้อย่างสนุกจริงๆผมคิดว่าตอนนั้นไทยดูจะเหนือกว่าเราชัดเจนเราเสียเปรียบหลายจังหวะด้วยแต่การที่เราชนะเขาได้มากถึง สี่ต่อหนึ่ง พร้อมกับเข้ารอบเกมได้ได้นั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในครั้งนั้นเจ้าตัวยังเปิดเผยอีกว่าแมตช์นั้นมีความหมายอย่างยิ่งเพราะมีนักเตะรุ่นใหม่หลายคนที่ทำผลงานได้ดีและมันได้จุดประกายความเชื่อและพลังบวกให้กับทีมชุดปัจจุบันก่อนจะเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยกันอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่ถึงนี้สำหรับศึกฟีฟ่าเดย์ดังกล่าวทีมชาติอินเดียมีโปรแกรมกับทีมชาติไทยวันอังคารที่ สี่ มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในครั้งนี้ก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันเยอะๆกันด้วยครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ลุงเนวินตอบชัดเจนบุรีรัมย์ยื่นซื้อยศกรบุรพาจริงหรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณศศิออกมาโพสต์ระบุว่าบุรีรัมย์นั้นยื่นซื้อยศกรบุรพากองหน้าอนาคตไกลทีมชาติไทยมากกว่า ห้าล้านบาท แต่ว่าทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี ยังคงต้องการจะปล่อยให้ไปเล่นลีกสิงคโปร์เพื่อจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในครั้งนี้เพิ่มเติมก่อนล่าสุดนั้นบิ๊กเนเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ตอบแล้วถึงประเด็นที่บุรีรัมย์ยื่นซื้อยศกรบูรพาโดยระบุบอกว่าไม่ได้มีอะไรจริงๆครับเรื่องนี้มีนานแล้วตั้งแต่ผู้จัดการ หนุนทำทีมเชื้อชาติอยู่ ยี่สิบ ปีก็เลยถามและก็เจรจาแค่นั้นเราเนี่ยยื่นข้อเสนอ ไปที่เราคิดว่ามันเหมาะสมแต่ว่าถ้าใครจะไม่ปล่อยหรือคิดว่าต้องมีราคามากกว่านี้ก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า เราใช้เงินเป็นและเรารู้ดีอยู่ว่าเราควรจะใช้เงินยังไงในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับก็ถือว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดนะฮะว่าจะมีโอกาสในการซื้อไหมแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อมาดามแป้งขอเลี้ยงฉลองโต๊ะเล็กชบาแก้วอัดฉีดไปเลย หนึ่งจุดห้า ล้านพาทีมไปฟุตซอลโลกในครั้งนี้ได้ โดยกันนี้มาดามแป้งจัดงานเลี้ยงให้กับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจแข่งชิงแชมป์เอเชียชิงตั๋วไปลุยฟุตซอลหญิงโลกโดยเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่องานนี้ทางด้านของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดงานเลี้ยงนะฮะ แทนคำขอบคุณและก็ฉลองความสำเร็จให้กับทัพนักเตะโต๊ะเล็กหญิงไทยหลังคว้าสิทธิ์ไปลุยฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ได้ฐานะที่เป็นรองแชมป์เอเชียพร้อมกับมอบเงินอัดฉีดจากสมาคม หนึ่งจุดห้า ล้านบาทโดยบรรยากาศงานเลี้ยงเป็นไปอย่างอบอุ่นชื่นมื่นและก็อบอวลไปด้วยความสุขนอกจากทีมงานสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาแล้วยังมีอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมและก็ประธานฝ่ายพัฒนาฟุตซอลฟุตบอลชายถาดอยุธนายิ้มการุณอุปนายกปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการอนุรุตนาคาสายสภากรรมการเอกพลพลนาวีเลขาธิการ และก็พลเอก สุรศักดิ์มีมณีที่ปรึกษาของทีมและคนอื่นอีกมากมายเข้าร่วมงานครับนอกจากนี้ยังมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับทางด้านของหทัยชนกเทพคุณกัปตันฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่ครบรอบวันคล้ายวันเกิดในวันที่สองมิถุนายนพอดิบพอดีพร้อมกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายทั้งการออกมาร้องเพลงร่วมกันและการจัดฉลากลุ้นของรางวัลท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นกันเองในครั้งนี้ ปัจจุบันฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยอยู่อันดับที่หนึ่งของเอเชียนะฮะและก็อันดับที่ห้าของโลกและก็ได้สิทธิ์ไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งแรกที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าจัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นี่ครับงานเลี้ยงที่จริงใจของจริงเพราะว่าเลี้ยงเสร็จหลังจากที่ทางด้านของทีมชาติไทยนะฮะไปลุยศึกใหญ่ในครั้งนี้และไปดังที่ความหวังที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิ สไตล์ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ